หนุ่มฉลองบ้านใหม่จัดเลี้ยงโต๊ะจีนพร้อมเชิญเจ้านายมางานใครจะคิดแค่เดือนเดียวกลับถูกไล่ออกรู้สาเหตุเกิดจากที่บ้าน ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของนายหลิวหมิงชายหนุ่มวัย 33 ปีที่เขาออกมาเล่าเรื่องราวผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนว่าด้วยเรื่องของบ้านสวยหลังใหม่ที่เขากับภรรยาร่วมกันสร้างขึ้นและเขาได้เชิญเจ้านายมาร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่จัดอย่างใหญ่โตเลี้ยงโต๊ะจีน 20 โต๊ะแต่ใครจะคิดว่าหลังจากนั้นเพียงแค่1เดือนเขากลับได้รับข่าวร้ายแบบฟ้าผ่าเขาถูกเจ้านายไล่ออกจากงานซึ่งสาเหตุเป็นเพราะบ้านใหม่ของเขาหลิวหมิงเล่าว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทภรรยาเองก็ทำงานทั้งคู่ช่วยกันเก็บเงินมานานหลายปีและยังได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวทั้งสองฝ่ายจนสามารถสร้างบ้านสองชั้นที่สวยงามในย่านชานเมืองได้สำเร็จในปีที่ผ่านมาเพื่อเฉลิมฉลองหลิวและภรรยาจึงตัดสินใจจัดงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อย่างยิ่งใหญ่โดยจ้างร้านอาหารมาจัดโต๊ะจีน 20 โต๊ะมีการเชิญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและเพื่อนร่วมงานมาร่วมแสดงความยินดีรวมถึงเจ้านายที่เพิ่งย้ายมาทำงานได้เพียงแค่ครึ่งปีซึ่งหลิวไม่คิดว่าเขาจะมาจริงแต่เจ้านายกลับปรากฏตัวและร่วมแสดงความยินดีด้วยอย่างไรก็ตามความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นานไม่ถึง1เดือนหลังจากงานขึ้นบ้านใหม่หลิวได้รับแจ้งว่าถูกไล่ออกจากงานทั้งที่เขาทำงานมาแล้ว3ปีข่าวนี้เปรียบเสมือนฟ้าผ่าสำหรับเขาด้วยเหตุผล3ประการคือบ้านเพิ่งสร้างเสร็จเขายังติดหนี้จำนวนหนึ่งกับญาติเขาอยู่ในวัยกลางคนยากที่จะหางานใหม่งานเดิมมีเงินเดือนและความมั่นคงดีเขาได้ทำในสิ่งที่ถนัดและมีเวลาดูแลครอบครัวหลิวไม่เคยทำผิดพลาดร้ายแรงไม่เคยขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเขาจึงไปพบเจ้านายเพื่อขอคำอธิบายและได้รับคำตอบแบบทั่วไปว่าบริษัทมีการปรับโครงสร้างทรัพยากรบุคคลและตัดตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมออกไป ต่อมาหลิวได้รับรู้ความจริงจากเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันว่าหลังเจ้านายกลับจากงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ก็แอบสืบสวนข้อมูลเงินเดือนของหลิวเพราะสงสัยว่าหลิวอาจทุจริตและยักยอกเงินเพื่อนเล่าว่าไม่กี่วันหลังจากงานเลี้ยงเจ้านายมาขอสลิปเงินเดือนของหลิวและเรียกเพื่อนคนนี้เข้าไปพบในห้องส่วนตัวเพื่อสอบถามเรื่องเงินเดือนและโบนัสของหลิวอย่างละเอียดเหมือนต้องการหาช่องโหว่เจ้านายอาจคิดว่าเงินเดือนของหลิวไม่สูงมากนักแต่เขากลับมีบ้านหลังใหญ่โตจึงเกิดความสงสัยหลิวอธิบายว่าความจริงแล้วบ้านหลังนั้นสร้างบนที่ดินของพ่อแม่ภรรยาให้มาภรรยาที่ทำงานและมีเงินเก็บส่วนเขาเองก่อนมาทำงานที่บริษัทนี้เคยทำงานในบริษัทใหญ่ที่มีเงินเดือนสูงจึงมีเงินเก็บพอสมควรต่อมาเมื่อมีครอบครัวเขาจึงลาออกมาทำงานที่นี่เพื่อให้มีเวลากับลูกมากขึ้นด้วยเงินเดือนเหล่านั้นและเงินกู้ยืมจากทั้งสองครอบครัวเขาจึงสามารถมีบ้านได้ เมื่อรู้เหตุผลที่แท้จริง แทนที่เขาจะโกรธหลิวกลับรู้สึกโล่งอก เขาเข้าใจว่าด้วยสภาพแวดล้อมการทำงานที่ความสำเร็จของคนคนหนึ่งถูกเปลี่ยนเป็นความสงสัยในสายตาของเจ้านาย การอยู่นานๆจะนำมาแต่ความทุกข์ทรมานหลิวตระหนักว่ามีสถานที่ทำงานบางแห่งที่กฎเกณฑ์ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่มีอยู่เพียงในความคิดของผู้บริหาร พวกเขาต้องการให้พนักงานขยันหมั่นเพียรแต่ไม่ให้โดดเด่นจนเกินไป ต้องการความจงรักภักดี แต่ไม่ให้แสดงทรัพย์สิน หรือความสำเร็จส่วนตัวมากเกินไป ด้วยเหตุนี้หลิวจึงตัดสินใจก้าวต่อไปอย่างรวดเร็ว ออกไปหางานใหม่เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง เพราะในการทำงานสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เงินเดือนหรือตำแหน่ง แต่ยังรวมถึงการได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่โปร่งใส ที่ซึ่งผลงานของบุคคลจะไม่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเหตุในการสงสัย ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ